ไอโยไอโยไม่ได้เข้าเกมนี้นานมาก มีข่าวว่ามีตู้กาชามานะครับ ตู้กาชาโปเกมอนที่ไม่คิดว่าจะอยู่ในตู้แบบนี้ก็คือ Zygarde นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่ขอเอาเพชรก่อนละกัน เกมนี้แจกเพชรเยอะ เดี๋ยวรับเพชรให้หมดแล้วเราไปสุ่มกาชากันเลย คือไม่ได้เข้านานมากนะครับ ขออนุญาตเข้ามาเก็บ Zygarde ไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้เข้านานจะรับทุกอย่างเลย เพลงดังไปไหมอ่ะปิด อู้สีม่วงไม่เอา เอาสีทองได้ไหม แต่อู้ทำไม อู้ทำไม โปเกมอนก็ยังเก็บไม่หมดเลยเกมเนี้ย ไม่เป็นไร นานดีเข้ามาเล่น ไม่ต้องรีบอุ้ย เซเลบี้เหรอ อุ้ยเซเลบี้ เติมได้เลยเนี่ย เอาไว้ก่อนละกัน สามสิบบาทนะเติมเซเลบี้เมื่อกี้ แต่เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอ่อ มีอะไรที่ต้องรับอีกไหม โอเค เลเวล เอาเลเวลด้วย อันนี้คือไม่ได้เข้านานจริงเห็นป่ะ ไม่ได้เข้านานจริง รับก่อน รับก่อน เอาให้หมด เดี๋ยวดูกันว่าจะได้เพชรฟรีเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้มี สามหมื่นหนึ่งพัน โอเค มากล่องของขวัญกันแล้วกัน จากระบบก่อนเลย เอ้ย ไม่เอา จะประกาศก่อน จะประกาศก่อน เอ่อ นี่ เท่าไหร่ เก้าสิบเก้า ไม่ มันต้องแจกเยอะกว่านี้ ชัวร์ เพราะว่าไม่ได้เข้านาน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร แถมตัว S บวกด้วยเอาไว้อัพ ใช่วะ ไม่ได้เข้านานแล้วลืมละ นี่ หนึ่งพัน โอเค ก็เป็นหมื่นอยู่นะ แล้วก็จากในนี้รับให้หมด เป็นเท่าไหร่ เฮ้ย เก้าร้อยเหรอ นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ สี่หมื่นละเพชร เดี๋ยวนะ ตรงนี้ด้วย รับอีก หนึ่งร้อย โอ้โห แถบนี้ยาวจัด อีก หนึ่งร้อย ครับผม เท่าไหร่ อีก หนึ่งร้อย ยาวจัด อันนี้อีก ห้าร้อย มา
อันนี้แจกแจกของอื่นอันนี้สามสิบร้อยหมดนี่ร้อยไม่มานี่แหละมีของตลอดแต่ที่ต่อให้เข้าก็มีของตลอดนะ
แจกไม่พัก มีอะไรอีกไหม เอ่อ พยายามเข้าดู อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่รับได้เลย อันนี้อีกหนึ่งร้อย อันนี้ล็อกอินเจ็ดวัน ไหนดูดิวันที่เจ็ดได้อะไร ก็ไม่มีอะไร ธรรมดา แล้วก็อันนี้แจก skin หรือเปล่า อ๋อ คิดว่าน่าจะมี skin อะไรสักอย่างนะ ต้องทำภารกิจ โอเค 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 มาสุ่มกาชาก่อนดีกว่า เรื่องอื่นค่อยว่ากัน นี่ตู้ Zygarde ตู้ Zygarde ครับผม เอา Zygarde แน่นอนครับ ไม่เอาดักไลหรอก เพราะว่า Zygarde ดูท่าทางอลังการมากกว่า มีโปเกมอนเพิ่มมาวะเกมเนี้ย ไม่รู้นะ เฮ้ย เฮ้ย เนโคสมา ลูนาร่านี่มานานยังวะ มิว เฮ้ย มิว S บวกเหรอ เอาว่า อุ้ย เฮ้ย ทำไมมันดูเท่จังวะ เฮ้ย โอ้ย ท่านผู้ชม ผมว่าผมต้อง หวนคืนแล้วแหละ เท่จังวะ อันนี้โปเกมอน S บวกเก่าๆเนาะ ขนาด S บวกเก่ายังไม่ครบเลย อู้แต่แบบ อันนี้เก่า อันนี้เก่า อู้แต่แบบ เชี่ย อารมณ์แบบมีพื้นหลังด้วย โคตรเท่ มา สุ่มเลย ขอไม่ต้องการันตีได้ไหม ออกออกไป S S R นี่ขอเป็น เอ่อ เอ้ย มันเป็นระดับ S กับ S S นี่หว่า เอ้ย S กับ S บวก ไม่มี S S R ลืม เอ่อ ขอเป็นสไตล์แล้วกัน สไตล์ สุ่มไปเลย เพราะว่ามันการันตีอยู่แล้ว ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ อ้าว ยัง ยังไม่มีเหรอตัวเมื่อกี้ ขึ้นว่า new ว่าการันตีชัวร์เลย การันตีล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ะ การันตี โอเค มา Zygarde โอ้ ส่วนดักไลอาจจะเติม อาจจะเติม อาจจะเติม อ่ะ ตอนนี้ผมปั้นมาได้แค่นี้ พลังตอนนี้คือ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเข้ามาเล่นกันนะครับ สำหรับ Zygarde ตัวนี้นะครับ ผมขอไปปั้นเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพราะว่า ไม่พอว่ะ ผมไม่พอใจ อยากให้มันขึ้นสีทองไปเลยนะครับ ไม่ได้เอาเป็นตัวหลักนะครับ แต่ว่าอยากขึ้นสีทองเฉยๆ แล้วก็อยากจะปลดศักยภาพให้ด้วยนะครับ ของไม่ค่อยมี เพราะว่าไม่ได้มาฟาร์มนี่แหละ เดี๋ยวจะปลดอันนี้ให้ด้วย ไอ้พยายามเนี่ย แล้วก็ทักษะก็รอเอาให้มันเต็มก่อนละกัน เวลก็ยังไม่สุดเท่าที่จะสุดได้ ได้แค่นี้เอง หกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวทำเพิ่มก่อน แล้วก็หลายๆอย่างก็ยังไม่ใส่ โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย